เวสต์มินสเตอร์อยู่ใจกลางเมืองสำหรับน้องๆนักศึกษาคนวัยทำงานเนาะที่ต้องการมาสอบ IELTS สะดวกมากๆในการเดินทาง ชื่ออุ้มนะคะ สอบ IELTS ที่เวสต์มินสเตอร์สาขาสีลมสอบได้ IELTS 7.0 ค่ะ หาที่สอบ IELTS เห็นทาง British Council co กับทาง Westminster พอดี Westminster เขามีส่วนลดให้สำหรับนักเรียนที่สมัครสอบกับทาง Westminster ทางนี้ก็คือคอยช่วยดูแลให้อย่างดีค่ะ ก็เลยเลือกสมัครสอบกับ Westminster มีแผนที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทางมหาลัยเขากำหนดไว้ที่ 7.0 ค่ะ First impression เรื่องการเดินทางเพราะว่า Westminster มีสาขาอยู่หลายที่ในกรุงเทพเดินทางสะดวกสามารถมาทางรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ได้ มีพี่ๆ staff คอยแนะนำให้ เป็นการสอบ IELTS ครั้งแรกของอุ้มกังวลบ้างค่ะนิดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่เป็นครั้งแรกเนาะเราไม่รู้ว่าเอามาสอบจะเจออะไรบ้างแต่ว่าพี่ๆน่ารักมากเป็นกันเองมากอธิบายเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละ process เคยสอบ TOEIC มาก่อนเนาะไม่คิดว่าการสอบ IELTS จะแตกต่างจากข้อสอบทั่วไป เรานั่งสอบกับคอมพิวเตอร์นั่งทำคนเดียวเนาะมี partition กั้นในแต่ละส่วน ใช้หูฟังแล้วก็ฟังเองได้ มันไม่มีเสียงรบกวนจากคนอื่น เราเนี่ยสามารถ concentrate ในการสอบคนเดียวได้ อันนี้ทุกคนต้องพกมาเลยนะคะ ก็คือเสื้อกันหนาว เพราะว่าในห้องสอบเนี่ยมันจะหนาวมากแต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่ต้องมีอะไรกังวลค่ะ ประทับใจในเรื่องของการช่วยเหลือของพี่ๆ staff ทางสถาบันนะคะ จะต้องส่งคะแนนไปให้ทางมหาลัยที่อุ้มยื่นไป อุ้มก็ไม่รู้วิธีการว่าต้องทำยังไงที่ staff เขา walk through process ทั้งหมดต้องส่ง requirement เพื่อให้ทางพี่เขายื่นคะแนนไป กระบวนการในการทำก็เร็วมากเพราะอุ้มยื่นเรื่องไปวันถึง 2 วันมหาลัยได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้ว Westminster อยู่ใจกลางเมืองสำหรับน้องๆนักศึกษาคนวัยทำงานเนาะที่ต้องการมาสอบ IELTS สะดวกมากๆในการเดินทาง อันนี้สำคัญเลยที่ staff คอยช่วยเหลือดีมากๆ รู้สึก relax มากขึ้น อยากแนะนำให้ทุกคนมาสอบที่นี่ค่ะ